Okay. Yeah.
ทองของไทยนะครับ แบบนี้นะครับ มีตัว M กับตัว O ด้วยนะเนี่ยที่ผมดูนะที่ผมส่องเบื้องต้นแล้วก็จะสังเกตว่านะครับ
ครับผม
มันจะแดงๆเนี่ยเนี่ยมันจะแดงๆตามข้อนี้แดงๆนะครับพี่นะครับ ปกติทองลาวเนี่ยต้องกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
เท่าที่รู้ก็ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะพี่
ที่ที่บ้านพี่นี่ขายเก้าสิบเก้าหมดเลย
ใช่ครับ
อืม
ก็ซื้อตามร้านทองทั่วไปในตัวเมือง
ก็คือซื้อในร้านทองที่เมืองลาวที่ประเทศลาว
ใช่ที่ประเทศลาวเลย
อืม
ครับส่งตังกลับไปบ้านให้แม่ซื้อแม่ซื้อไว้ให้ตอนซื้อในร้านว่าสามบาท
ตอนซื้อในร้านว่าสามบาทนะ ขอดูนะ ขอดูนะครับว่าสามบาทเปล่า
ครับผม
นะครับสามบาทเท่ากับสี่สิบหกกรัม อันนี้หายไปกรัมกว่าๆนะครับ กรัมกว่าๆก็ตกอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่พันบาท
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพี่ครับ ถ้าเป็นทองเก้าสิบเก้าจริงๆนะครับ
ครับ
ได้ได้มากกว่าแน่นอนนะครับ
ครับผมเข้าใจ
ได้มากกว่าแน่นอน ถ้าเป็นทองเก้าสิบเก้านะ อย่างน้อยต้องมีหนึ่งแสนสามหมื่นบาทโดยประมาณนะนะครับ แต่เขาบอกพี่ได้เก้าพันใช่ไหมเอ้ยเก้าหมื่นเขาบอกพี่ได้เก้าหมื่น
เก้าหมื่น ครับผม ใช่ครับ
พี่งงไหม
ก็งง
พี่งงใช่ไหม
ตอนเราซื้อเขาราคามันก็เต็มใช่ไหมล่ะ
อือฮึ
เขาไปขายนี่มันต่างกับไอ้ราคาทองตอนนี้มากเลย
ได้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพิสูจน์ก่อนว่าทองของพี่เนี่ย
ครับ
จะได้เก้าสิบเก้าหรือเปล่าเพราะว่าผมมองแล้ว
ครับ
อืมมันเบานะครับ แล้วที่ที่ที่ผมสัมผัสเนี่ย คือไม่ไม่ได้มีความหนักเหมือนทองเก้าสิบเก้าแล้วมีคราบออกไซด์ขึ้นเยอะด้วย ที่มันแดงๆเนี่ย เห็นพี่บอกว่าทองประเทศลาวมันจะแดง
ใช่ใช่
ทองเก้าสิบเก้าเขาจะแดงนิดนึงเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่าทองเก้าสิบเก้าจะไม่ค่อยเหลืองอร่ามนะครับ ถ้าจะทองที่เหลืองอร่ามนะครับ เขาจะเป็นทองที่มีเงินผสมขึ้น อย่างทอง เก้าสิบหกจุดห้า ของไทยเนี่ยเหลืองอร่ามสวยเลยนะแต่ทองเก้าสิบเก้าเขาจะเข้มกว่าหน่อยนะครับ
ครับ
ออกแดงๆหน่อยนึงนะครับ
ครับ
อันนี้ผมบอกได้เลยว่าคือตอนนี้นะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์ส่วนนี้
ครับผม
นะครับ ส่วนที่เขาปั๊มตานี่แหละนะครับ ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ จุดนี้นะครับจะไม่มีน้ำยาประสานทองนะครับ หรือจุดเชื่อมใดๆนะครับ จะทำให้เราเห็นว่าทองเนี่ยนะครับ ที่เป็นตัว M เนี่ยนะครับ จะไม่มีน้ำยาประสานนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีจุดเชื่อม ต้องเป็นเปอร์เซ็นต์ทองที่ตรงตามมาตรฐานนะครับ ในตัวตะขอนะ
ครับผม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามนะครับ ตะขอเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ออกมาแล้ว นี่ครับ ทองที่ได้ครับ แปดสิบห้าจุดสามหก นะครับ มีเงินเยอะมากเลยนะครับ สิบสามจุดห้าเจ็ด กรัม ไม่มีทองแดงเลย ทองแดงนิดเดียว ถ้าเจออย่างนี้ผมบอกไว้เลยนะครับ ว่านี่นี่คือทองที่ไม่ มันหลุดมาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียนะครับคุณพี่
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอ่ามาเลเซียเนี่ยเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
ทองลาวส่วนใหญ่นะครับ ของสปปลาวเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
แล้วก็ทองไทย เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ
แต่ว่าแอดมินเองก็สิหยิบยกเอาทางด้านคำคิดคำเห็นของคนลาวเราเนาะต่อในเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าเขามีความคิดความเห็นจั่งใด เรื่องมันก็เนื่องมาจากอ่าอ้ายคนนั้นเนาะทองคำเลาก็เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ามีน้ำหนักอยู่ประมาณสามบาท เอาไปขายอยู่ฝั่งลาวก็เขาให้เก้าหมื่นเออเลาก็บ่ขายเนาะ เพราะว่ามันจั่งใดล่ะยังบ่ทันได้ถึงจุดที่เลาอยากได้ เลาก็ดั้นด้นข้ามมาทางฝั่งไทยข้ามมาทางฝั่งไทยก็ก็แม่นอยู่ว่าเขามีการยุบคำเนาะแล้วก็เอาเข้าเครื่องกวดเครื่องสแกนโลหะ หาเปอร์เซ็นต์ทองเปอร์เซ็นต์คำหั้นล่ะไป พอเข้าเครื่องสแกนแล้วพี่น้องเปอร์เซ็นต์ออกมาหลุดจากเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้ายังเหลือแปดสิบปลาย แต่ว่าราคาซ้ำพัดได้สูงกว่าอยู่ทางประเทศลาวว่ะ เออเนาะแบบนี้ก็เป็นไปได้แบบนี้ก็คิดหนักอยู่เนาะผู้มีทองผู้มีคำในคลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอซะเนาะในด้านความคิดเห็นของคนลาวบางคนเด้อพี่น้องวงเล็บไว้เลยเด้อว่าบางคนเนาะที่มีมุมมองกับเรื่องนี้เป็นแบบใดเดี๋ยวแอดมินมาอ่านสู่ฟังเนาะอ่าเพิ่นเว้าในลักษณะแบบว่าอ่าอย่าไปหลงเชื่อเด้อบางเทื่อข่าวนี้อาจจะเป็นการสร้างกระแสเพื่อปั่นป่วนเป็นการดิสเครดิตอ่าของประเทศลาวลงของทองคำลาวเนาะเพราะว่าข้างบ้านก็มีกระแสดราม่าเรื่องตลาดคำปลอมบ่ราคาทองคำจั่งซั้นจั่งซี้นะตลาดทองคำซบเซาจั่งซี้ฉะนั้นแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าข้างบ้านจะปั่นป่วนราคาสร้างกระแสเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประเทศเจ้าของ แล้วก็ดิสเครดิตประเทศลาวว่าซั้นความหมายออกมาแบบนี้จั่งใดแอดมินสิขึ้นให้แล้วก็อ่านเอาเองเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นเขียนไว้ว่า มันเป็นการดิสเครดิตปั่นป่วนสร้างกระแสแต่มันก็มีอยู่อ่าการฉวยโอกาส แต่อย่าลืมว่าข้างบ้านเขามีกระแสดราม่าเรื่องคำปลอม หรือตลาดคำข้างบ้านเขาซบเซา และกลุ่มที่สะสมทองคำหันมาจับตาตลาดลาว เลยเฮ็ดตลาดคำข้างบ้านสั่นคลอน จึงเกิดการปั่นป่วนหรือปั่นกระแสให้เกิดการขาดความเชื่อมั่น การด้อยค่าเพื่อดึงกระแสกลับเข้าข้างบ้าน อืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับอยู่กับผมนะครับพิรชัช FCTPchannel แล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะฮะขอบคุณที่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ไม่ทิ้งกันไปนะครับผมนะฮะท่านใดที่ยังไม่กดติดตามนะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับในช่องนี้นะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณน้องฟ้าสาวเราต่างแดนใช่ไหมครับที่ นำกรณีนะครับที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศไทย ก็คือเรื่อง หนุ่มลาว นำทองคำมาขายที่ประเทศไทย นะครับ แล้วก็พอเรื่องเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มี คนลาวไปเม้นในประเทศลาว นะครับในเรื่องกรณีนี้ ในทางที่เป็นลบกับประเทศไทย ดังนั้นน้องฟ้าก็เลย เอามาอธิบาย นะครับว่าทำไมความเห็นของคนลาวมามองเรื่องนี้ จึงไปตีความอย่างนั้น มันเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมีหนุ่มลาวนะครับ นำทองคำที่ซื้อในประเทศลาว ฟังฟังแล้วทองนั้นเนี่ยมีมูลค่าสามบาท นะฮะสามบาทก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ แต่ทองในลาวเนี่ยนะฮะเขาจะรับประกันไว้ว่ามีน้ำหนัก เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ วันหนึ่งนะครับเจ้าของทองคือคนลาวเขาก็จะเอาไปขายในประเทศลาว ซึ่งทางประเทศลาวให้แค่ เก้าหมื่น เก้าหมื่น บาท เจ้าของทองคำนี้ก็เลยยังไม่ขาย ยังไม่ขาย วันดีคืนดีเจ้าของทองคำนี้ก็เลย ข้ามมาฝั่งประเทศไทย เพื่อจะนำไปขายในร้านทองคำในประเทศไทยทุกร้านนะครับเขาจะมีขบวนการในการตรวจสอบทองที่จะนำไปขาย จากนั้นเขาก็จะบอกความบริสุทธิ์ของทองว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าทองในประเทศไทยเนี่ยนะฮะเขาจะเพิ่มไม่ให้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ เหตุเพราะว่า มันจะทำให้คุณภาพของทองเนี่ยมันอ่อนเกินไป มันอ่อนเกินไป ดังนั้นมาตรฐานทองคำในประเทศไทยเนี่ย เขาจะเพิ่มให้ไม่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะเพื่อจะให้ทองเนี่ยมันแข็งแรง นะครับผมนี่คือทองในประเทศไทย แต่ไม่ต้องห่วงครับเขาวางระยะ แต่ไม่ต้องห่วงครับเขาวางแต่ไม่ต้องห่วงครับเขาวางน้ำหนักไว้พอดี เช่นหนึ่งบาทก็ต้องวางน้ำหนักให้ถึงหนึ่งบาทสองบาทก็วางน้ำหนักไว้สองบาทสามบาทก็วางน้ำหนักไว้สามบาท การลด ความบริสุทธิ์ของทองลงเนี่ยเพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์นะครับ ดังนั้นไม่มีทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นทองรูปพรรณนะครับผมนะฮะซึ่งในกรณีนี้เองนะครับหนุ่มลาวเมื่อเอาทองคำ ที่ซื้อในประเทศลาวบอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เชื่อมาตลอดนะครับเมื่อเอาไปขายที่ประเทศไทยผ่านกระบวนการตรวจสอบนะครับปรากฏว่าทองคำจาก เก้าสิบเก้า เหลือ แปดสิบ กว่าๆเหลือ แปดสิบ กว่าๆเปอร์เซ็นต์แล้วก็ที่สำคัญครับแม้แต่ทองคำสามบาทของเขาเนี่ยนะครับแต่กลับได้เงินมากกว่าได้เงินมากกว่าขายให้ที่ลาว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ หนึ่งทองถูกหลอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มาตรวจสอบในประเทศไทย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขณะที่ในประเทศลาว สามบาทให้ เก้าหมื่น แต่ในประเทศไทยสามบาทเนี่ยเป็นแสน เป็นแสนกว่าความเห็นของคนลาวกับพูดว่า เรื่องนี้เกิดจากการปั่น เกิดจากการปั่นของประเทศไทยหรือเขาเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ในความเห็นของเม้นของลาวนะครับที่น้องฟ้าเอามาเล่าก็คือ คนเม้นเนี่ยเขาบอกว่าเพราะว่าประเทศเราเนี่ยนะประเทศไทยเนี่ยนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำให้เม้นคนลาวเกิดความไม่พอใจ เขาก็เลยเอามาเม้นมาพูดว่านะครับ ประเทศนี้เนี่ยข้างบ้านเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องทองเรื่องทองปลอมเยอะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเขาก็มาป่วนมาปั่นป่วนประเทศลาว ให้รู้สึกว่าประเทศลาวเนี่ยมีทองปลอม อ่าเขาจะสื่อสารแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้น้องฟ้าเนี่ยเขาก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่านะครับว่าเออ การพูดแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับว่าไปโจมตีประเทศไทย แต่ที่ขายอยู่ในไทยเนี่ยได้เงินมากกว่า แล้วก็ไม่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นว่าไปตรวจที่ประเทศไทย ความบริสุทธิ์แค่แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ในคำว่าสามบาทเนี่ยก็ได้เงินมากกว่าขายในประเทศลาว นะสรุปว่าประเทศไทยป่วนเหรอ ประเทศไทยไม่ดีใช่ไหม นะฮะในมุมมองเนาะดังนั้นก็พิจารณาเอานะครับว่า เพราะว่าน้องฟ้าบอกว่าคนที่มาแสดงความเห็นเนี่ยก็คือคนลาวกลุ่มหนึ่ง คนลาวบางส่วนนะครับน้องฟ้าก็บอกว่าคนลาวบางส่วนเท่านั้นที่คิดแบบนี้นะครับก่อนนี้มันก็เคยมีแล้วนะครับมีคนเอาทองไปขายที่ประเทศไทยอ่ะจำได้ไหมครับแล้วเขาก็เอามาพูดเรื่องความบริสุทธิ์ของทองนี่แหละครับ เขาก็คิดว่าทอง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปขายในไทยก็น่าจะได้เงินมากกว่า แต่พอไป พอไปขายไปตรวจแล้วมันไม่ใช่เก้าสิบเก้า นะครับแล้วเขาก็ถามว่าทำไมทองคำประเทศไทยจึงไม่ให้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยก็บอกว่าถ้าทองรูปพรรณเนี่ย มันต้องให้ความแข็งแรง คงทนสวยงาม ถ้าเอา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า มันเหมือนกับสิ่งที่อ่อนเกินไป เป็นอันตราย ใส่ไปคล้องนั้นคล้องนี้ก็ขาดก็หลุด นะฮะก็เป็นเหตุผลที่น่าฟัง ดังนั้นประเทศไทยจะสร้างทองเขาก็มีมาตรฐานแบบนี้ นะครับเพื่อความสวยงามคงทนนะฮะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่าง ทองคำในประเทศไทยกับทองคำในประเทศลาว นะฮะส่วนคำว่าลาวต้มลาวเนี่ยเป็นความหมายของคนลาวที่เขาได้เห็นกับตัวเอง เขาก็เข้าใจว่า ทองทำไมอยู่ในลาวจึงบอกว่า เก้าสิบเก้า ตรวจวัดด้วยเครื่องมือมาตรฐานเนี่ย กลับไม่ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนี่คือประเด็นนะครับผมโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ